ต่อนะคะ ไปที่นะคะตัว Update Security นะคะ ตัวนี้หน้า Home เนาะ อ่า โทษที อ่า ไปที่ปุ่ม Start นะคะ โทษทีย้อนให้อีกที แล้วก็ไปที่ Update Security นะคะ แล้วก็ดูเมนูซ้ายมือมันจะมีคำว่า Windows Security นะคะ หรือจำรูปที่มันเป็นเหมือนเกาะเนี่ยค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะคลิกไปนะคะ ก็จะมีหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะคะ ก็เปิด Open Windows Security นะคะ มันก็จะรันไปที่หน้าตัวปิดโปรแกรม Windows ของเรานะคะ แล้วก็เลือกไวรัสตัวนี้นะคะ ตัวเมนูตัวนี้นะคะปึ๊บ แล้วก็ไปที่ Manage Setting กดปิดให้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็ไปติดตั้งโปรแกรมได้นะคะ ไปต่อเลยนะคะเห็นหน้าจออยู่เนาะแล้วจากนั้นนะคะเลือกภาษาการติดตั้งต่างๆนะคะ ก็มันก็จะรัน ถ้าเราตั้งค่าแค่ตัว Word นะคะ ตัว PowerPoint ก็จะเหมือนกันหมดนะคะ เนาะตามนี้นะคะ เดี๋ยวสื่อนี้ก็จะส่งเข้าให้ดูนะคะ เป็นรายละเอียด ต่อไปโปรแกรมบีบอัดไฟล์นะคะ หรือขยายไฟล์นะคะ เซเว่น Zip นะคะ หรือ WinRAR ที่อาจารย์แนะนำนะคะ เราก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้นะคะ ในตัวโคมทั่วไปนะคะ หรือเว็บไซต์ที่เปิดให้เราดาวน์โหลดฟรีนะคะ ก็คีย์นะคะ WinRAR ก็ได้หรือ WinZip นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของกรณีที่เราต้องการที่จะส่งไฟล์ใหญ่ๆนะคะไฟล์ใหญ่ๆที่มันมันเกินเกินที่เขาตั้งไว้เป็นเมกอะค่ะ เราก็จะมาใส่เป็นเป็นกระเป๋าใบใหญ่ที่เราจะใส่งานใบเล็กๆย่อยๆเนี่ยนะคะ รวมนะคะ เพื่อส่งงานได้ หรือช่วยในการแตกไฟล์ที่เพื่อนส่งมาให้นะคะ ติดตั้ง setup ทั่วไปตามขั้นตอนนะคะ ต่อไปนะคะมาดูโปรแกรมอ่านไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เช่นเดียวกันนะคะเอ่อเป็นนะคะ Orobar นะคะตัวตัวนี้นะคะใช้งานหรือตัวนี้ โฟกัสนะคะในเรื่องของการเปิดอ่านนะคะ ก็สามารถที่จะคีย์ตามตัวนี้เลยนะคะอ่า search ในอ่าเบราว์เซอร์นะคะ หรือ Google Chrome นะคะ หรือเว็บไซต์นะคะต่างๆ แล้วก็ติดตั้งนะคะ ตามขั้นตอนเช่นเดียวกันนะคะนะ ต่อไปนะคะเป็นตัวโปรแกรมนะคะ Microsoft ตัวอ่านนะคะ เอ็ม พี สาม นะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดนะคะ ติดตั้งได้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็กดตามขั้นตอนเลือกภาษาก่อนเนาะ นะคะ ดาวน์โหลดเสร็จนะคะ ก็จะไปอยู่ที่ไฟล์ดาวน์โหลดเนาะ เราก็เลือกภาษาที่ต้องการที่จะให้แสดงผลนะคะ กดโอเค แล้วก็กดฟิตนะคะ ตามขั้นตอนนะคะ ก็จะติดตั้งเสร็จนะคะ สมบูรณ์นะคะ อ่า ตัวเนี้ยอาจารย์เคยสอนแล้วว่าเมื่อเรา อ่าลง Windows ใหม่นะคะ ตัวเบราว์เซอร์ที่มันจะแสดงผลในการค้นหาอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็คือจะเป็นแท็บเบราว์เซอร์ อ่าตัวอินเทอร์เน็ตธรรมดา นะคะ ยังไม่มีพวก Chrome อะไรต่างๆเลยนะคะ เราคลิกนะคะเข้าไปนะคะ ติดตั้งนะคะ Google Chrome ได้ด้วยตัวเองนะคะ สามารถพิมพ์ Search ค้นหาได้นะคะ ตรงแท็บ การค้นหานะคะ เราก็พิมพ์ภาษาไทยก็ได้หรือภาษาอังกฤษที่เราถนัด นะคะ ดาวน์โหลด Chrome นะคะ เนาะ เราก็คลิกไปที่ตัวดาวน์โหลด นะคะ เราก็ติดตั้งนะคะ แล้วก็ set up นะคะ ตัวนี้เป็นส่วนที่ สำคัญแรกๆที่เราจะติดตั้งได้เลยนะคะ นะกดดาวน์โหลดนะคะปุ๊บ นะคะ มันก็จะแสดงผลนะคะ การดาวน์โหลดให้เราอยู่ที่ ด้านขวานะคะในการดาวน์โหลดนะคะ นะเราก็สามารถที่จะกดดูนะคะ แผ่นไฟล์ดาวน์โหลดงานของเราได้นะคะ หรือไปที่ตัว This พี ซี นะคะ จากนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะ มาดูที่ตัวที่ดาวน์โหลดเข้ามานะคะ นะ มันก็จะแสดงไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นะคะ คอมอาจารย์อาจจะช้านิดนึงเนาะ นะมันเราก็กด Set up นะคะ ในเรื่องของ การดาวน์โหลดได้เลย ไม่แสดงผลเพราะว่าเครื่องอาจารย์อาจจะช้านะ งานเยอะนิดนึง นะ ติดตั้งนะคะ เราสามารถย้ายโปรแกรมที่เราติดตั้งเนี่ยไปไว้ตัวไดรฟ์อื่นก็ได้นะคะ อันนี้จะเยอะหน่อยเนาะ อันนี้ นะคะ หรือ นะคะ ดูมุมด้านขวานะคะ อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า ช้า ฮะ อ่า ดูมุมด้านขวาที่ดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดลงนะคะ สมมุติอาจารย์ดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นะคะ ขอโทษที อ่า นะคะ ดาวน์โหลด Chrome เนี่ยจะอยู่ด้านมุมด้านขวาที่เป็นดาวน์โหลดนะคะ อ่านะคะ ดาวน์โหลด Chrome ด้วยตนเอง เนี่ยมันจะอยู่ด้านขวาตรงนี้ค่ะ ถ้าเราเปิดไม่เจอเนาะของอาจารย์มันอาจจะรันช้า เราสามารถคลิกนะคะ คลิกดูตรงตรงนี้ก็ได้ หรือคลิกที่ตัวนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าคลิกตรงนี้นะคะ show in folder เนี่ยก็จะ อาจจะบอกว่า โหลดแล้วไปอยู่ที่ไหนนะคะ เราก็กดนะคะ set up ในเรื่องของการติดตั้ง ดับเบิลคลิกเข้าไป ทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ อันนี้คือตัวดาวน์โหลดเนาะ เสร็จนะคะ เราก็ลงชื่อเข้าใช้งานบัญชี Gmail ของเรานะคะ ทั่วไปนะคะ หรือถ้าใครยังไม่มีเมลก็สมัครเมลได้นะคะ ต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะซอยคลิปเดี๋ยว